037
ตั้งกันไปทั้งหลัง
ยัง
ยังสิจิตอยู่เลย
โอ้ย
ยังสะกิดอยู่เลยบ่พ่อ
แม่น 371
บอกว่า 371 ได้ยินอยู่
โอ้
โอ
ตร้งนี้ก็
บ่ได้โกหกได้นี่เรื่องจริงเรื่อง
เออ
เลยนี่
อีกความ
ให้ 571 ปูขาว้นะวันแรกที่แกมาวันก่อน
โอ เออเออ
571
แสดงว่าทีมงานเขียนผิดเลย
เขียนผิดแต่ไหนหูบ่ดีซะเนาะ เดี๋ยว
ยังสิจิตอยู่เลย
9ไปก่อนนั่งตรงนี้
71มา
ใช่
โอ
แต่ 61พร้อม 161
้ 61 ความ
61 ก็ได้
พร้อม พิภาษาทั้งบ้านไหน
อืม
ใกล้ๆกับของปูพี่หน่อย
โอ
อืม
ของประตูฤาษีปลาพิภาษาห้าง
้ ครับผม
วัดปู
ได้ 10
อืม
ไซวัดปูไซมันชื่อวัดอะไรนะที่ปูไซอยู่
ลืมชื่อละ
วันนั้นก็ให้แม่นะงวดที่ออก879นะ
อืม
เที่ยวนี้เราจะไปอยู่
แต่ว่าวันนั้นงวดนั้นเราไปหลายโมงเราลืม
เดี๋ยวรออีดำน้อยมาก่อน ต้องมีอีดำน้อย
อืม
เมื่อนั้นก็ได้ได้อยู่นี่ก็ได้มันบอกเปิดไปสามตัวเลยที่แรกก็
ครับ อืม
พระทำตาทิพย์พี่น้องพระ
เปิดยาก
อืม
ทำตาทิพย์
แม่น
วันนี้
หนูหาช่องไม่เจอไหมวันนั้นว่าจะดู
ครับ
ช่องพ่อสวัย
พิมพ์ใหม่ตัว
เข้าไปของอะไร
พุทโธลดเสียงลงพุทโธ
ก็พ่อสบายนั่นแหละ
พุทโธลดเสียงลงลูก
อืม
มีตั้งเยอะพ่อสวัย
อ่า พ่อสมัยพารวยตัวมีพูดเดียวตัวเนาะ
พ่อสวัยพา เข้าไปมันก็พอเจอ มีแต่งวดนี้แหละยังไม่ทันได้ออกไปไหน
นี่ วันนี้ยังไม่ออกไปไหนล่ะ
จ้าเพิ่งเอามาเดี๋ยวเพิ่งไปรับรถมาเมื่อวาน
โอ้เพิ่งไปรับมาใหม่กลับบ้านแล้วไปรับมาใหม่อีกทีนึง
พ่อเขาก็มา วันนี้บ่พ่อ
มาเมื่อวันที่
โอ
อ้ืม
4ปูไปครับ
ครับ
แต่จริงมาจริง
อืม
มันค่างานอยู่เขาเจ้าก็โทรมาตามอยู่วันก็โทรมาตามอยู่
โอ้
อืม
ค่างานอยู่ก็ได้ไปอีกนะพ่อเนาะ
มันเขาเจ้าก็เลยว่าเอาไว้ก่อนกลับมาแต่ฝุ่นก็เขาไม่เฮ็ดก็ได้ท่าน
อืม อัน สวัสดีพ่อ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีคุณพ่อ
สวัสดีครับผม ครับผมคุณพ่อเพิ่น
ผมบ่เห็นได้พี่น้องว่าพ่อสวัสดีทางไหน
เออ เออ เพิ่นก็เลี้ยวหาอยู่ว่าวัดดีอยู่ทางไหนว่าซั่นว่า
เออ เสียงอยู่ทั้งพี่แต่ว่า
เออ
ยกมือมาทางคุณ
<laughs> ครับผม
พี่น้อง FC อยู่วันนี้อยู่กับ
อันพ่อเมื่อนั้นไปเอาเลขได้ตัวไหนเกาะ
พ่อทำตาทิพย์
ใช่
เมื่อไปเอาอยู่พุ่นน่ะ
อยู่บ้านนั้นบ้าน
ทุ่งยั่ง
เออ
ต้องอย่าง
เออ
จำได้แต่371
นี่ มาพวกผมฟังผิดตัวพวกผมไปเขียนยังไง 3437เนาะ
ก็แล้วแต่แล้ว
อ๋อพ่อจำได้เพิ่นมาย้ำตลอดว่า371นี่
สกิดมาตลอดเนี่ย371เนาะ
อ๋อ
ก็
โอ้ยทางนี้ยังได้ยินใน371อยู่เลย
ครับผมโอ้แสดงว่าเฮาอ่อน
เขียนผิด
มานี่ยังมา
หู
เฮ
ซ้ำอีก
บ่ดี
้ย
มาวัดยังมาซ้ำอีกรถถอยต่ำกันเนาะ
อืม เออ
อืม
มาฮอดวัดก็มาซ้ำอีกบ่พ่อ
ก็เขา
ครับ
ตอนนั้นก็มันรถชนกันมั้ง
เออ
รถชนกันนะ
เออทะเบียนมัน
ทะเบียนมัน71บ่
7
17
6171
6171คันหนึ่ง61คันหนึ่ง71บ่ครับ
ว่าขั้นเดียวนั่นแหละ
คันเดียวน่ะ
ก็
6171 สี่ตัวเลย
ก็ยังไป
แม่น
ป้าตัว
เมื่อไปวันที่ 30
ทั้งบนทั้งล่าง
ไปส่งย่าง28เมื่อ
ครับ
บางเพิ่นก็จำได้แต่371นี่แหละ
เออ มันก็นำมาตลอด
โอ้อัน เพิ่นก็นำมาตลอดนะ
ครับ
มาสิกินมาตลอดแต่ว่า
อืม
ส่งย่างกันนาสิเขาก็ได้คิดอยู่
ครับผม
วันที่4กับปูไปครับ
อืม พอเลขเข้าแล้วปู่ก็ไปฮับเลย
เพิ่นก็ไปรับมาเฮ็ดอันของเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ครับมานี่เมื่อคืนนี่ได้เฮ็ดแล้วบ่พ่อ
บ่ท่านเฮ็ดนะ
อืม
บ่แต่นั่งมีแต่นั่งอันสัมมนากับอันภูมิแถวๆนี่แหละ
เฮ็ด โอ้สัมมนาวางไหนพ่อบอกให้ฟังเนี่ย
มันเปิดบ้านไทยอยู่นี่
โอ้เป็นค่าหยังพ่อ
ฮะ
ค่าอันใดเนี่ย
เราบ่ท่านให้เปิด
โอ้ผมอยู่นี่บ่ทันเปิดบ่
เปิดแล้วแต่ว่าเราบอกท่านให้เปิดวาจาเราบอกว่าเดี๋ยวพ่อเปิดวาจา
โอ้ โอ
เที่ยไป้สัมมนาเที่ยมันผิดพลาดเพิ่นก็บ่อยากผิดพลาดคือกันภูมิอยู่นี่
โอ
แต่ภูมินี่ตรงไปตรงมาอยู่เด้อนี่บอกภูมิใส่คือกันเบิ่นน่ะ
้ ครับ อืม
ครับ
เจ้าภูมิไปใส่คือกันเบิด
เออ
อืม
ตรงชั่วโมงหั่นน่ะ
สีตรงทุกหมองเลย
แม่น
เพราะว่าขั้นพ่อได้สัมมนากับเพิ่นเหรอ
สัมมนามาหลายรอบแล้วล่ะ
อืม ครับผม
แต่เมื่อคืนนี่ก็สัมมนาอยู่
โอ้
อืม
โอ้อยู่นี่เพิ่นพ่อท่านให้เปิดวาจา
เพิ่นห้ามเปิดวาจา
เอามื้อไหนเพิ่นให้เปิดวาจาพ่อ
ยังบ่ทำเพิ่นอีก
โอ้ต้องถามเพิ่นอีก
ทำเพิ่นอีกว่า แนวมาแล้วแนวเชิญเขาเจ้ามาหลายซึ่งสี่ทิศเนาะ
อืม โอ้โต
หลายพุ่มผลมาจากน้ำบัวลำพูก็มีมาอยู่เลย
โอ
ปูห้ลบก็ยังมา
โอ้ปู่ลุกก็มาหาอีก โอ
ปูห้ลบก็ตรงเด้อหั่น
ครับผม
ปีนั่นแต่หลายปีขึ้นหลังแต่2524 จำได้
อืม
อาจารย์มานิตโยวัดบ้านเล่านี่ล่ะ
อืม
เขาเจ้าพาไปเอา
อืม
ตะกี้ปูไอ้ ช่วงนั้นหนองบัวลำพูยังบ่ได้เป็นจังหวัดเด้
ครับผม
เขาเจ้ากับว่าท่านมีผู้ห่วงห้ามแต่ว่ามันมีตำรวจทางหลวงรักษาการให้
โอ้ครับผมอืม
ก็เล่นได้ห้วยจงตรงๆแล้วนะ82หัวนั่นก็ได้
โอ้โต
เขาจะได้คนละ30,000 40,000เนาะ
โอ้
อืม
เพิ่นให้อ่ะ
บัดนี้ซุ้มไฟฟ้าอุดรเนี่ยเขาเจ้าไปซื้อให้
ครับ อืม
ตอนนั้นผมได้เงิน20,000 กว่าบาทบ่
โอ้โต อืม
เขาเจ้าซื้อให้
ครับอืม
เขาเจ้าก็ไปถ่ายวัดถ่ายไว้วัดบัดนี้ <laughs> กสาธุบุญคนกับพระเอาเงินหนีใจ
อืม
จันวันนี้เอาเงินไปขอนจันทอง
ครับผม
ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าไปทำผ้าป่าว่าซั่นน่ะผ้าป่าผ้าป่าตัวนั้น
เออ โอ้เอาประเทศบุญเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเฮ็ดบุญ
แม่น
ครับอนุโมทนาสาธุบุญกับเพิ่นครับผม อืม บัดนี้พ่อสีเฮ็ดมื้อใดพ่อนี่
จังว่าถามปูกันบ่เป็นสิพาไปไสนะ
เฮ็ดจังได๋
ปี40บ่ปี40มาเอาคำสนด
อืม
ปี40มาเอาคำสนด
ปู่ที่ปี40 พ่อมาเอาแต่อยู่คำชะโนด
แม่นคำสนดเอาอยู่ศาลพระภูมิทั้งในได้ล่ะ
โอ้ศาลไหนพุ่นน่ะ
ศาลในเลยล่ะสองศาลอยู่หั่น
โอ้ครับผม
อยู่ข้างน้ำอันไอ้ศักดิ์สิทธิ์มันนะ
โอ้ขานับขามว่าศักดิ์สิทธิ์เพิ่นน่ะ
แม่นเอาอยู่หั่นก็ได้ 6-4ได้เปลี่ยน
อืม โอ
ตะกี้มันก็ไป้ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้
ครับอืม
ช่วงนี้
ไปได้ไปยากมายาก
ไปได้อยู่ไปง่ายมาง่ายอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปทำพิธีหยังอยู่ในหั่น
แม่น
ตะกี้เพิ่นให้เฮ็ดอยู่
ครับแต่ก่อนนี่บ่มีหยังก็เข้าไปทำพิธีเอาได้ไปอยากไปขอก็ขอได้อยู่ในหั่น
อันนี้เราไปเฮ็ดแล้วก็ง่ายง่ายยุ่นบ่ยุ่งยาก
ครับ
แล้วก็ไปนั่งอยู่นำสิแล้วก็
อืม
แต่เราสิไปถ่ายนั่นถ่ายนี่มันยากแต่เรา
ครับผม
ครับ
สิไปฟังเราเว้าสิมันง่าย
อืม
แล้วก็
ครับผม
อืม
ไปนั่ง
อืม
สัมมนากันนั่งสิล่ะนั่ง
ฝันบ่บัดนี้
เออ
คุยกันนั่งเล่นนำกัน
เออ
งวดนี้ฝันไป
ฮะเอ้างวดนี้พ่อฝันไป
ฝันไป
ฝันเมื่อคืนนี่
เออฝันว่าจังไดพ่อ
จ้าห่างว่าท่านบอกดอกว่าฝัน
เอาไปหยังบอกเนี่ยพ่อบอกเนี่ย
มัน เป็นเลขหลายตัว
โอ้ก็บอกบ่เป็นหยังพ่อนี่ความฝัน
มันเป็นเลขหลายตัวแต่มันเป็นเลขกันนั่น
เออความฝันพ่อความฝัน
เอาเรียกฝันไปสักวัน
เออเอาเลขฝันไปแล้วก่อน
เอาเลขฝันมันฝันว่ามันออกเนี่ยมันแต่ว่าฝันว่ามันออกมันท่องสิบ่ออกดอก
แม่น
เออฝันจังไดพ่อบอกให้ฟังเนี่ย
ว่าได้ยินเด็กน้อยแล่นอ้อมกันเด้นี่
ครับ
ก็บ่เด็กน้อยดอกกับผู้ใหญ่คนนู้นเป็นบ่าวเป็นสาวเรานี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
เลขออกแล้วสูถึงเลขบ่สัน40นั่นล่ะ
โอ
หมู่เมียขึ้นมาตี
้
3แล้ว
อืม
เลยนวดให้หลวงตาบัดนี้ก็เลยบ่ปากดอก
ครับอืม
อืม
เลขแล้วสูถึงเลขบ่สันแล่นมาทางในบ้านพุ่นล่ะ
เออ
ครับ
ทั้งกันกับพ่อลูกพ่อเมียแม่หั่นล่ะ
เออ
ดูท่า เลขออกแล้วเลขตัวไหนสัน40นั่นเอาหมู่เมียขึ้นมาตี 3 ครึ่งพอดี
โอ้ครับอืม
เลขออก40ดิ
เอาเขาเจ้าถามกัน
ครับ
ครับ
ในฝันนั่นล่ะ
ครับผม
เลขออกแล้วสูถึงเบิ่งเลขบ่ท่านผู้เฒ่าก็มีผู้หนุ่มก็มีหั่นล่ะ
อืม ครับผม
อืม
ย่างออกมาทั้งวัดพี่ละวัดปู่พี่ละ
ครับ
เลขออกตัวไหนท่าน40ท่านหูเมียขึ้นมาพอดี
เออ โอ
เลยนวดให้ปู่ต่อก็มีเท่านั้นล่ะเลข
้ อืม
อ๋อพี่น้อง FC ได้แล้วพี่น้องจากหมอถ้ำตาทิพย์พี่น้อง
เออ ครับ
FC ทุกท่าน
บ่เพิ่นฝัน
อืมครับผมพอ
เอาเลขฝันไปสักก่อน
คุณพ่อเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
แมน
อืมครับผมอืม
เอาเลขฝันไปสักก่อนพี่น้อง ส่วนเลข นั่งเอานั่ง
เลข นั่งเอาขอกับพุ่ม
ขอกระพุ่ม
แต่ว่า อันเห็นหน้าขี้ยังไงโศกอยู่ได้อยู่นี่
โอ้ เห็นหน้าขี้
มาก่อนมาวันที่4กันนี่มาวันที่4เมษากับวันที่13เมษา
ครับ
ครับ
งวดอันมันออกตัวงวดไอ้วันที่
อืม
นั่นมันก็ถืออยู่เลยเนาะ
ครับ
จะให้เพิ่นถือแล้วเพิ่นแนมบ่เห็นเด้ เอามาพี่ เพิ่นสิว่าจับให้แน่เพิ่นสิว่าเด้เพิ่นเหลียวบ่เห็นเด้พี่น้อง
อืม
ใช่อยู่เพิ่นบ่ได้ใส่มันก็เท่าเนาะปูเนาะ
ได้อยู่
ใส่เยอะ
ใส่อยู่บ่พ่อ
ได้อยู่แล้วเพิ่นก็ใส่ไม้ตีไปตีมาอยู่หั่นแหล้ว
อืม
อืม
ได้ใส่ไม้อยู่พี่น้อง
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขฝันพ่อเพิ่นไปซะก่อน ส่วนเลขภูมิเฮามาตามอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
อันเลขฝันกับฝันเท่านั้นล่ะได้ยินเขาเจ้าโสกันมาแต่
ครับ อืม
ครับ
ในบ้านบ้านนี่ล่ะบ้านโน้นน้ำมองนี่ล่ะโสกันมาเขาจะคล้ายๆกับเขาเจ้ามาจังหันนี่ล่ะ
เออ โอ้เพิ่นสัวกัน
โสเลขออกตัวใดว่าท่านเขาเจ้าถามกันนะทั้งผู้ชายมีอย่างนั้นล่ะ
ย่างมาติพ่อ ครับ
ครับ
เอาเลขออกไปแล้วมัน40เลขล่างว่าท่านเอาหัวเมีย
เออ โหล่างพุ่นตัวนี่
ล่างหมดตัวนี้พี่น้อง
ป้าดตัว
หัวเมียขึ้นมาเอา
อืม
ถามกูวันเท่าไหร่ตี 3 ครึ่งเด้อท่าน
เออ
มันอยู่บ้านก็เคยตื่นตี 3 ครึ่งนะ
โอ้ครับผม
ครับ
อืมพ่อสิตื่นเวลานั้นประจำ
ก็สิเตือนเวลานำประจำฟันนั่นเลยช่วงอายุ วัดบ้านเล่าวัดโพธิ์ศรีประดิษฐ์ช่วงเขา
เออครับผม
ช่วงพระอาจารย์มาจากกัน
อืม
บ้านยังบ่ลืมซื้อแล้ว
อ๋อ
ว่ามาจากโนนสังเรามาอยู่
ครับ อืม
ไปนอนในน้ำพระเจ้าช่วงนั้นก็ตาดี
เออ
บัดนี้พ่อให้ลูกขอโทษพ่อหลายๆเด้อ
ไปนอน ฮะ ว่า
พ่อเสียมานี่จักปีแล้วครับตา
ช่วงปูท่องไปอยู่บ้านเล่านี่ก็ยังตายังเข้าไปได้อยู่เลย
ครับ
อืม
ไปอยู่น้ำอาจารย์
ครับผม
อันนี้ยังเข้าไปได้อยู่เสียมาประมาณ10 ปีนะมั้ง10 กว่าปี
10ปีขึ้นหลังบ่พ่อ
10 ปีขึ้นหลัง
ปี56บ่
อืม
ฮะ
ปี56บ่ปีนั้น
ประมาณนี้แหละ
อืม
ปี56
เดี๋ยวบ่เห็นมานี่ได้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
จะจีไปง่ายมาง่ายบ่พ่อ
โอ้ยไปไงมาไงเนาะ
โอ้
เลื่อยไม่เลื่อยไหลทิศให้กันนะ
พี่น้อง
อันนี้คือเบื้องต้นของคุณพ่อพ่อทำ
ว่าสิบ่ถามเพิ่นได้พี่น้องแต่หากอยากให้พี่น้องฮู้พร้อมๆกันนะ
ตาทิพย์ เออ พ่อทำตาทิพย์
ว่าเพิ่นแม่นว่าเป็นหยังคือได้มาฉายาตาทิพย์นะพี่น้อง
เพิ่น ครับเพิ่นก็แห่งว่าตาเสียมาได้10 กว่าปีแล้วแต่ว่าเบื้องต้นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดวาจา
แม่น แม่นอยู่นี่บ่
อยู่นี่แต่เพิ่น
นี่เพิ่นบ่ท่านให้เปิดวาจา
แต่ว่าได้แล้วเลขแต่บ่ทันได้เปิด
เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นประสามนามาหลาย
ครับ
หม่องแล้วเลย
ครับอืม
เพิ่นว่าอย่าพอเปิดวาจาห้ามมันผิดพลาดมันก็
แต่เมื่อกี้นี่เพิ่
นั่น
ครับผม
นก็เปิดให้เราบอกขึ้นมาก็ 671แล้วนะ
อืม
โอ
เออ้
อยู่นี่
บัดนี้ งวดนี้คือเป็น
เฮ็ดสวดอัดให้เรา
เลขฝันของคุณพ่อก่อน
เรียกฝันก่อน
ฝันว่าเขา มาบอกว่าเลขออกแล้วออกแล้ววันที่พ่อ
พระเจ้าโสกันมาซื้อดอก
แต่พระเจ้ามา
เออ
ในบ้านนี่ล่ะโสกันมาน่ะเรียก
ย่างอยู่
เออ
ก็แต่ได้โสว่าซั่น
30 คนมั้ง
เออ
มันนั่ง
พอเรียกล่างออก 40 แล้วก็หูเมื่อขึ้นมาเลยนะ
เติมมื
โอ้ครับ
อัน
อวันสุดท้าย
นี้เป็นเรียกฝัน
เอา ครับ FC เด้อครับเด้อเลขล่างออก40ว่าสั่นครับตื่นพอดีว่าสั่นครับ FC ครับได้เลข
เนาะ
เลยถามปู่ว่า
ทาง FC ครับ
40ก็ขอบคุณ
มันเท่าใดมัน
FC หลายคุณพ่ออะไรครับผม